บทที่สาม นักเรียนชั้นปีสองที่เก่งที่สุด เอาละสำหรับบทเรียนในวันนี้นะ ศาสตราจารย์เซริโอ เริ่มต้นที่จะสอนเหมือนที่เขาทำทุกครั้ง บรรยากาศวันนี้มันช่างผ่อนคลายและอบอุ่นเหลือเกิน แสงแดดที่ผ่านมาทางช่องทางหน้าต่างนั้นน่ะ มันทำให้ห้องดูมีชีวิตชีวามากเลยล่ะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกง่วงนอนไปเลยล่ะ เอาสรุปจะ <laughs> สรุปจะเรียนหรือว่าจะนอน ยิ่งฉันพยายามที่จะฟังเกี่ยวกับที่อาจารย์พูดมากเท่าไหร่เนี่ย ฉันรู้สึกว่าเปลือกตาของฉันเนี่ยก็เริ่มหนักขึ้นทุกทีทุกที และเหมือนเสียงของศาสตราจารย์นั้นน่ะค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ เหมือนเลือนหายไปเลยล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยหูของฉันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมากๆเลยล่ะ มาแล้วจูเลียส พี่สิงโตของเรา แต่จะพากย์เสียงพี่จูเลียสยังไงดีวะ ศาสตราจารย์เซริโอฮะ ผมจูเลียสได้กลับมาแล้วครับ โอ้ ผู้ชายร่างใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้กระแทกประตูเข้ามาในห้องเรียนของเรา แล้วก็ทักทายศาสตราจารย์เซริโอหลังจากที่เขาเปิดประตูเข้ามา กลับมาแล้วสินะ ยินดีต้อนรับกลับมา ว่าแต่ภารกิจเป็นยังไงมั่งล่ะ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีเลยครับ เป็นวันทำงานที่ดีมากเลยนะครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอ อาจารย์ยินดีด้วยนะที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะ ว่าแต่ต้องการอะไรล่ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ก็แค่ผ่านมาเท่านั้นแหละครับ แล้วก็อยากจะมาแวะดูเด็กปีหนึ่งหน้าใหม่ๆทุกคนด้วย อ่ะ นั่นสินะเหตุผล ถ้างั้นก็ให้ฉันแนะนำตัวเธอหน่อยแล้วกันนะ ได้เลยครับผม ทุกคน นี่คือจูเลียส นักเรียนชั้นปีสอง เขาอยู่สูงกว่าพวกเธอสองปีอะนะ ไม่ต้องกังวลที่จะคุยกับฉันนะ คุยมาได้เลยล่ะ เอาละ ถ้าเธอไม่ว่าอะไรจูเลียส ตอนนี้เราก็อยู่กันระหว่างการเรียนการสอนอยู่นะ โอ้ ขอประทานอภัยครับ หลังจากที่การทักทายจบลง จูเลียสก็ได้ออกจากห้องไป อาจารย์ต้องขอโทษด้วยสำหรับการรบกวนนะนะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาวันนี้เนี่ย กลับมาเหรอฮะ เขาไปไหนมาเหรอฮะ ณ ตอนนี้เนี่ย ปีหนึ่งอย่างพวกเธอเนี่ยจะต้องได้รับการเรียนการสอนอยู่ที่นี่ไปก่อน แล้วก็ฝึกอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้นะ แต่หลังจากที่เธอได้เริ่มเรียนปีสองเนี่ย เธอจะต้องไปทำกิจกรรมนอกสถานที่อะนะ ถ้าจะให้พูดให้ถูกก็คือ พวกเขาน่ะจะให้เธอเนี่ยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นเอง สำหรับคนที่มีพลัง อี พี ที่เพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับงานนั้นๆนะนะ อะไรนะ นักเรียนที่อยู่ในชาร์จอย่างนั้นเหรอฮะ ก็คือเหมือนเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงอะนะ พวกเราเราอัศวินเนี่ยจะต้องรับการทดสอบแล้วก็ได้รับการส่งไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เรียนรู้ในนอกสถานที่แล้วก็สถานที่จริงนั้นๆอยู่แล้วแหละนะ เข้าใจแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ย หน้าที่ของพวกเธอตอนนี้ในปีหนึ่งเนี่ยก็คือแค่เรียนแล้วก็ฝึกเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น ฝึกฝนให้ดีๆล่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ว่าเรามีนักเรียนปีสองถึงปีสามด้วยเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อนเลยอะ ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะผ่านเข้ามาในหัวสมองฉันนะนะ บางทีหนึ่งในนั้นอาจจะให้เหตุผลที่ดีมากขึ้นก็ได้นะ ว่าทำยังไงถึงจะทำได้ดีกว่านี้นะ ฉันควรจะไปศึกษาสักหน่อยซะแล้วสิ ฟังนะทุกคน วันนี้จะเป็นการฝึกเกี่ยวกับการฝึกเล็งเป้าตัวต่อตัวนะ จนกระทั่งตอนนี้นั้นน่ะ พวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมากกว่าการฟันดาบ แต่ตอนนี้เนี่ย เรากำลังจะฝึกการใช้ปืนแล้วล่ะ โอ้ เริ่มใช้ปืนแล้วเหรอ ฝึกเตรียมตัวการใช้ปืนพกเนี่ยนะ เป้าหมายเนี่ย มันอยู่ที่พื้นก็จริง และดูเหมือนว่าเราจะต้องยิงมันให้โดนด้วยนะ อย่างที่พวกเธอรู้กัน อัศวินส่วนใหญ่จะใช้ดาบเป็นอาวุธอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้พวกเธอเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ปืนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ การมีปืนอยู่ในมือเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเธอสามารถฆ่าใครก็ได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจ บางทีอาจจะพลาดไปโดนเหล่าประชาชนก็ได้ ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยเรียนมาจากเซริโอกันแล้ว แต่การเป็นอัศวินเนี่ยจะต้องเดินทางไปในหลายๆประเทศอะนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้รับความไว้วางใจจากเหล่าผู้คนในเมืองซะก่อน ถ้าเธอเผลอไปยิงประชาชนเข้าแล้วก็ จากพื้นที่สาธารณะที่สามารถผ่านไปได้ที่ไหนก็ได้นะ จะทำให้พวกเธอเนี่ยไม่สามารถเข้าประเทศนั้นได้เลยล่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเธอจะโดนลงทัณฑ์ด้วยการห้ามใช้อาวุธและดาบไปตลอดชีวิต เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น อาชญากรส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ปืนมากกว่า ดาบเนี่ยอาจจะดูไม่สามารถสู้กับพวกนั้นได้ก็จริง แต่นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเธอจะต้องเรียนรู้ในการควบคุมปืนให้ได้ซะก่อน เพราะอย่างน้อยมันก็ยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เธอรอดจากจากสถานการณ์เลวร้ายได้นะ แต่บางประเทศก็ ไม่ให้นำปืนเข้าไปนะ แต่ในที่สุดแล้ว พละกำลังของตัวเองนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากที่เขาพูดจบ ศาสตราจารย์เนเดอริชก็ได้กระโดดกระสุนยางเข้าไป เพื่อเป็นตัวแทนของการใช้กระสุน หลังจากนั้นก็ให้พวกเราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะยิง ฉันยิงไปที่เป้าหมายที่ลักษณะคล้ายหน้า หลังจากนั้นก็อีกลูกนึง มันยากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกในการยิงให้โดนนะนะ ในอีกในหนึ่ง ทีโอเนี่ยยิงโดนจุดศูนย์กลางของจุดที่ทำให้ตายได้ทุกครั้งเลยล่ะ ฉันคิดว่าดาบน่าจะเหมาะกับเขาแล้วนะ กลายเป็นว่าเขาเหมาะกับทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย ของเล่นเด็กชัด
ไม่ได้อยากทราบเลยแม้แต่น้อย
ก็ยังหยิ่งเหมือนเดิม นี่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้มั่งไหมเนี่ย แจ๋ว ฉันยิงโดนแล้ว โอ้ แต่นอกเหนือความคาดหมายนั้นน่ะ กระสุนที่โดนพอๆกับทีโอน่ะ ก็คือออสการ์นั่นเอง เขายิงโดนเกือบทุกนัดเลยแหละ นายนี่แจ๋วเป็นบ้าเลย ฉันไม่รู้เลยว่านายมีความสามารถทักษะด้านนี้ด้วยนะ มันก็แค่โชคน่ะ แต่ว่ายิงโดนเป้าหมายน่ะ มันรู้สึกดีจริงๆนะ ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เธอเนี่ยยิงโดนได้มากกว่าโชคหรอกนะ แน่ใจนะว่าเธอไม่เคยยิงมาก่อนอะเธอยิงเป็นธรรมชาติมากเลยล่ะ เป็นธรรมชาติเหรอ ว้าว ออสการ์ ฉันดีใจนะที่นักพวกนายคิดอย่างนั้นน่ะ <laughs> ออสการ์และฉันเนี่ยมีประสบการณ์ด้านการฟันดาบเนี่ยแย่มากเลยแหละ เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่แปลกที่เขาจะเขินอายเล็กน้อยในการที่พวกเราเนี่ยเห็นเขาเก่งด้านการใช้ปืนนะนะ อ่ะ ฉันเพิ่งนึกได้ มีข่าวดีสำหรับพวกนายในตอนนี้ด้วยนะ ข่าวดีเหรอฮะ ใช่แล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกนายเนี่ยจะได้ออกจากมหาลัย เราออกได้เหรอฮะ เดี๋ยว อะไรนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอเนี่ยเคยอยู่อาศัยอยู่ข้างในนี้เนี่ยมานานแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพวกนายสามารถออกจากมหาลัยแล้วก็เดินรอบเกาะได้อย่างที่พวกนายต้องการแล้วล่ะ แจ๋ว ในที่สุดฉันก็จะได้ไปร้านหนังสือสักที แต่ไม่ใช่ว่านายสั่งหนังสือมาหลายเล่มแล้วไม่ใช่เหรอ นายจะบ้าหรือไงเรา หนังสืออ่ะมันมีมากกว่านั้นอีกนะ อย่าโง่หน่อยเลยนะ จะใจเย็นหน่อยสิทำตัวให้สมกับเป็นอัศวินหน่อยแล้วกันนะ โอเค เข้าใจแล้วครับ ออกข้างนอกเหรอ อืม สงสัยฉันต้องหาเวลาว่างออกไปข้างนอกหน่อยแล้วสิ คุณได้รับการ์ดออกข้างนอก โกเอาเอ้ยและรูปน่ารักด้วยนะ โอ๊ะมีอีกอันหนึ่ง คุณได้รับการ์ดเครกไอแลนด์ เกาะเครกเกาะ ที่นี่ชื่อเกาะเครกโอเค
ไม่ไว้เผื่อพวกที่นิมกินด้วย
โอ้เข้าช่วง free time เลยเว้ย เอาว่ะ เอาละฉันควรจะไปที่ไหนดี